สวัสดียามเช้าครับ พบกับลุงป้าสายกรีนนะฮะ วันนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็มีทริปเล็กๆที่จังหวัดอะไร
มหาสารคาม
ใช่นะครับ เราอยู่ที่มหาสารคามกันนะฮะ แล้วก็กำลังจะไปกาฬสินธุ์ต่อวันนี้ด้วยนะฮะ2จังหวัดเลยทีเดียว วันนี้ป้าจิ๊บก็จะแต่งตัวสวยนิดนึงนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ชุดสีฟ้างดงามอลังชาง โอเค วันนี้ลุงหนึ่งก็พักอยู่ที่โรงแรมเดอะบัวนะฮะ ที่จังหวัดมหาสารคาม เมื่อคืนก็มาถึงกันดึกนะฮะ ออกตั้งแต่เย็นที่กรุงเทพ โอเค เดี๋ยววันนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็จะไปกินข้าวร้านดังนะฮะที่มหาสารคาม ไปกินร้านไหนก็ไปติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ลุงหนึ่งก็อยู่ที่ร้านกิมโอชานะฮะก็เป็นร้านดังนะฮะที่จังหวัดมหาสารคาม ก็เห็นคนรีวิวกันเยอะก็เลยมาลองกินกันนะฮะ ก็มีอาหารหลากหลายทีเดียวอาหารเช้า ใครสนใจก็เชิญแวะที่ร้านนี้เลยนะฮะป้าจิ๊บเราจะไปไหนต่อครับเนี่ย
ไปวัดป่าวังน้ำเย็นกัน
จากนั้นเราจะไปวัดป่าวังน้ำเย็นนะฮะ เดี๋ยวลุงหนึ่งก็ขอกินข้าวที่นี่ก่อนนะฮะ แล้วเราก็ไปต่อกันเลย วัดป่าวังน้ำเย็น วัดสวยงามขนาดใหญ่ บนพื้นที่กว้างขวางกว่า 30 ไร่ สร้างขึ้นโดยพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะฮะ ความโดดเด่นของวัดป่าวังน้ำเย็นคือ เจดีย์ศรีมหาสารคาม องค์ใหญ่สีทองงดงามจริงๆ มองเห็นสวยเด่นมาแต่ไกล ตอนนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็ได้ขึ้นไปกราบไหว้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต จากนั้นลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็ขึ้นไปไหว้พระต่อที่ศาลาไม้สักขนาดใหญ่ ซึ่งภายในก็ดูสวยงามมากๆ องค์พระพุทธรูปแก้วแดงก็ดูงดงามไม่แพ้กันเลยทีเดียว เป็นอีกจุดหนึ่งที่ควรขึ้นมากราบไหว้สักการะขอพรกันได้นะฮะ พอไหว้พระจุดนี้เสร็จแล้ว ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็ไปต่อที่จุดไฮไลท์สำคัญของวัดป่าวังน้ำเย็น นั่นก็คือพระอุโบสถไม้ตะเคียนทองทั้งหลัง ที่มีความใหญ่โตที่สุดในโลก สร้างจากไม้ตะเคียนทองแท้ทั้งหลัง พร้อมกับเสาไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่ถึง 32 ต้น โดยด้านในของพระอุโบสถไม้สักทองนี้ จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปรางนาคปรก แกะสลักจากไม้สักทองทั้งองค์ มีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างยิ่ง ต้องมากราบไหว้พระจุดนี้ให้ได้นะฮะ อีกทั้งยังมีปราสาท3ฤดูที่สร้างจากไม้ทั้งหลัง มีความใหญ่โตโออาไม่แพ้กันเลยนะฮะ ดูอลังการมากๆ สวยงามมากจริงๆ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ดูเข้มขลังมากๆ จุดนี้ก็ขึ้นมากราบไหว้กันได้อีกเช่นเดิมนะฮะ และยังประดิษฐานพระแม่ธรณี ดูอ่อนช้อยงดงามจริงๆ เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของทางวัดเลยทีเดียว ด้านหน้าอุโบสถยังมีท้าวเวสสุวรรณให้มากราบไหว้ด้วยนะฮะ และทั้งหมดนี้ก็คือความยิ่งใหญ่อลังการของวัดป่าวังน้ำเย็น ด้วยความสวยงามวิจิตรการตา ภายในวัดแห่งนี้ไม่แปลกใจเลย ที่จะมีผู้คนมากมายทั่วสารทิศเข้ามาเยี่ยมชมวัดแห่งนี้ ลองแวะกันมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ จะไม่ผิดหวังเลย
ตอนนี้นะฮะทางลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บนะฮะก็เที่ยววัดป่าวังน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไป ที่ต่อไปนะฮะเดี๋ยวลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บจะไปไหนต่อก็ติดตามลุงหนึ่งได้เลยนะครับ
ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ถ้ามาจังหวัดกาฬสินธุ์แล้ว ต้องเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ศิลาสิริจันโทกันให้ได้นะฮะ วันนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็ได้มีโอกาสเข้ามากราบสักการะหลวงปู่ศิลา ผู้คนก็เยอะมากๆ การได้เข้ามากราบหลวงปู่ศิลานั้น จะมีช่วงเวลานะฮะ แต่วันนี้หลวงปู่ศิลาไม่อยู่ ติดกิจนิมนต์ ก็เลยได้แต่กราบรูปปั้นหลวงปู่ไปก่อน แค่นี้ก็เป็นสิริมงคลมากๆแล้ว
โอเคนะครับตอนนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บนะฮะมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์
สิรินธรแต่ก็พูดเองสิ
โอเคนะฮะเราอยู่พิพิธภัณฑ์สิรินธรก็คือมาดู เป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะฮะของจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ ก็ไปดูโครงกระดูกไดโนเสาร์กันนะครับว่าที่เขาขุดค้นพบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะตัวใหญ่แค่ไหนลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บโตจน แก่แล้วนะฮะยังไม่เคยดูมาก่อนเลย วันนี้เราจะสวมร่างเป็นเด็กนะฮะ ไปดูไดโนเสาร์กัน
พิพิธภัณฑ์สิรินธรเดิมเป็นศูนย์วิจัยไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวในปีพุทธศักราช 2537 พบโครงกระดูกของไดโนเสาร์กินพืชภูเวียงโกซอรัสสิริธรเน่ในบริเวณที่เป็นหลุมขุดค้นปัจจุบัน ตอนนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็เข้าไปภายในนะฮะ เพื่อจะไปชมสุสานไดโนเสาร์ล้านปีแห่งภูกุ้มข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนที่จะเข้าไปชมลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็ต้องซื้อตั๋วเข้าชมก่อนนะฮะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงเลย ไปเข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์กัน พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งนี้ได้เก็บรวบรวมโครงกระดูกของไดโนเสาร์ที่เจอในบริเวณนี้ไว้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียว ซึ่งที่ภูกุ้มข้าวเป็นแหล่งที่พบโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่กินพืชที่มีความสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย โดยพบโครงกระดูกไดโนเสาร์ขนาดต่างๆ เป็นกระดูกชนิดกินพืชมากกว่า 7 ตัว จำนวนกระดูกมากกว่า 700 ชิ้น ที่สำคัญคือพบชิ้นส่วนของกระโหลก ฟัน และกราม และโครงกระดูกเรียงรายต่อกันอีกด้วย
มันขุดพบ
เรียกได้ว่าเกือบจะสมบูรณ์ทั้งตัวเลยทีเดียว พิพิธภัณฑ์สิรินธรแห่งนี้ ถือว่าเป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทยเลย โดยได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาว่า พิพิธภัณฑ์สิรินธรนั่นเองฮะ ภายในอาคารนั้นจะจัดแสดงนิทรรศการต่างๆมากมาย โดยมีการจัดแสดงหุ่นจำลองไดโนเสาร์ สยามโมไทรานัส อีสานแอนซิส และข้อมูลเกี่ยวกับธรณีวิทยาของประเทศไทย เรียกได้ว่าสวยงามและให้ความรู้ได้มากมาย เทียบเท่ากับพิพิธภัณฑ์ของต่างประเทศได้เลยนะฮะ ที่นี่น่าจะถูกใจกันเลยทั้งเด็กๆและผู้ใหญ่อย่างลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บ แต่ต้องยกนิ้วให้เลยกับความยิ่งใหญ่ของไดโนเสาร์จำลองที่นี่นะฮะ อลังการมากๆ จัดแสดงโซนให้ความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ได้อย่างลงตัวและสวยงาม มาชมพิพิธภัณฑ์ที่นี่กันได้เลยนะฮะ ถูกใจแน่นอน
โอเคนะครับ ตอนนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็ได้ไปเยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะฮะเรียบร้อยแล้วป้าจิ๊บได้อะไรมาฮะ ป้าจิ๊บได้ของขวัญอะไรมาฮะ
ของเล่นของเล่น
นี่
ของเล่น
ไหนโชว์หน่อยฮะโชว์หน่อย
โอ้เป็นไอ้
นี่ป้าจิ๊บเขาได้ตุ๊กตามานะฮะ
ได ไดโนเสาร์
สวยงามมากเลยทีเดียว ใช่ครับช่วยซื้อ อุดหนุนนะฮะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในตัวเมืองกาฬสินธุ์ไปที่พักนะฮะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อตอนเย็นไป ตลาดเลยนะฮะที่เราจะไป
ไปดูกัน
ไปดูกัน โอเค ตอนนี้นะครับลุงหนึ่งนะฮะกับป้าจิ๊บก็มาศาลหลักเมืองกาฬสินธุ์นะฮะ ขอมาไหว้ศาลหลักเมืองกันแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปตลาดกัน โอเคนะครับวันนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็ จบ1วันนะฮะสำหรับกาฬสินธุ์นะฮะก็ตอนแรกว่าจะมีไปต่อแต่ว่าพวกเราก็แค่ไปกินข้าวกันนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เลย ไปต่อไว้พรุ่งนี้อีกทีละกันใช่ไหม
ใช่
งั้นพรุ่งนี้เราจะไปไหนก็ไว้ติดตามพรุ่งนี้อีกทีนะฮะวันนี้ลุงหนึ่งขอพักผ่อนก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดียามเช้าครับวันนี้ยังอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเรามาแวะกันที่ไหนนะครับ
บ้านนานาชาติแคมปิ้ง
อ๋อ ใช่ครับเป็นคาเฟ่นานาชาตินะฮะก็บรรยากาศภายในก็ ดูแบบสวยงามทีเดียวครับที่กาฬสินธุ์
เปล่า หมายถึงว่าที่เนี่ยเขามีเหมือน อะไรนะ เอาเงินไปทำบุญด้วยอะ
อ๋อใช่ ก็
เวลาเรา
สิ่งที่มาซื้อผลิตภัณฑ์นะครับพวกน้ำพวกอะไรที่เป็นคาเฟ่นะฮะเขาจะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยนะครับก็พื้นที่กว้างขวางครับสวยงามมาถ่ายรูปเล่นกันได้เลย ต
ตอนนี้ลุงหนึ่งกับป้าจิ๊บก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ลุงกับป้าสายกรีน